สวัสดีครับ พบกับผม Mr.O ITRY สำหรับคลิปนี้เรามาวิเคราะห์ศึกดวลสถานโลกวันพีซระหว่างไคโดปะทะมิฮอคใครคือผู้ชนะ การปะทะกันระหว่างสองมหาอำนาจแห่งโลกวันพีซร้อยอสูรไคโด และตาเหี่ยวจูราคิวมิฮอคเป็นหัวข้อที่แฟนๆถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนมาโดยตลอด แม้ว่าทั้งสองจะยังไม่เคยเผชิญหน้ากันโดยตรงในเนื้อเรื่อง แต่จากข้อมูลและความสามารถที่ปรากฏออกมา ก็พอจะนำมาวิเคราะห์ถึงผลลัพธ์ของการต่อสู้หยุดโลกครั้งนี้ได้ ร้อยอสูรไคโด สุดยอดสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไคโดได้รับขนานนามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทั้งในนามและในความเป็นจริง ความแข็งแกร่งของเขาเป็นที่ประจักษ์จากการต่อสู้ในภาควาโนะคุนิ พลังจากผลปีศาจ ไคโดครอบครองผลปีศาจในตำนานสายโซออน อุโออุโอโมเดลเซริยูทำให้เขาแปลงร่างเป็นมังกรอสูรขนาดยักษ์ได้อย่างสมบูรณ์ พลังในร่างมังกรของเขามหาศาล สามารถปล่อยลมหายใจทำลายล้างที่เรียกว่าโบโรเบลดซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างเมืองได้ในพริบตา นอกจากนี้ยังสามารถสร้างพายุและสายฟ้าได้อีกด้วย ความทนทานเหนือมนุษย์ จุดเด่นที่สุดของไคโด คือความทนทานของร่างกายที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอมตะ ผิวหนังของเขาแข็งแกร่งมาก จนการโจมตีทางกายภาพส่วนใหญ่แทบไม่สร้างความเสียหายให้เลย แม้กระทั่งการพยายามฆ่าตัวตายของเขาหลายครั้งก็ยังไม่สำเร็จ ฮาคิระดับสูง ไคโดมีความชำนาญในการใช้ฮาคิทั้ง 3 รูปแบบในระดับสูง โดยเฉพาะฮาคิราชัน ที่เขาสามารถเคลือบการโจมตีเพื่อเพิ่มพลังทำลายล้างได้อย่างมหาศาล ซึ่งเป็นความสามารถที่น้อยคนนักจะทำได้ นอกจากนี้เขายังใช้ฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตในระดับสูงอีกด้วย ตาเหี่ยวจูราคิวมิฮอคนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มิฮอคดำรงตำแหน่งนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป เขาคือเป้าหมายสูงสุดของโรโรโนอาโซโรและเป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดในอดีต สุดยอดเพลงดาบ มิฮอคคือปรมาจารย์แห่งดาบอย่างแท้จริง ทักษะการใช้ดาบของเขาไร้ที่ติ สามารถฟันคลื่นยักษ์ให้ขาดสองท่อนได้อย่างง่ายดาย ด้วยดาบดำโยรุ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 สุดยอดแห่งดาบ การโจมตีของเขามีทั้งความรุนแรง ความแม่นยำ และพิสัยการโจมตีที่กว้างไกล ฮาคิที่ยังคงเป็นปริศนา แม้จะยังไม่เปิดเผยความสามารถทางด้านฮาคิทั้งหมด แต่ในฐานะนักดาบอันดับหนึ่งของโลก เป็นที่แน่นอนว่ามีฮอคจะต้องมีฮาคิเกราะ และฮาคิสังเกตในระดับสุดยอดเพื่อที่จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้ การที่เขาสามารถดวลดาบกับแชงคูส ซึ่งเป็นผู้ใช้ฮาคิราชันที่แข็งแกร่งได้อย่างสูสีในอดีต บ่งบอกได้ถึงระดับพลังที่ไม่ธรรมดา สายตาเหี่ยว สมญานามของเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย มีฮอคมีสายตาที่เฉียบคม สามารถมองการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วได้อย่างง่ายดายทำให้ยากที่จะโจมตีเขาโดยไม่ให้รู้ตัว บทวิเคราะห์การต่อสู้ ความทนทานปะทะคมดาบ การต่อสู้ระหว่างไคโดและมีฮอคจะเป็นการวัดกันระหว่างพลังทำลายล้างและความทนทานอันมหาศาลของไคโด กับแพลงดาบที่เฉียบคมที่สุดในโลกของมีฮอค ไคโดจะได้เปรียบในด้าน พลังทำลายล้างวงกว้าง การโจมตีในร่างมังกรของไคโดมีอานุภาพทำลายล้างสูงและครอบคลุมพื้นที่กว้าง ซึ่งอาจจะสร้างความลำบากให้กับมีฮอคในการหลบหลีก ความอึดและทนทาน ไคโดสามารถรับการโจมตีได้มากมายก่อนที่จะเริ่มแสดงอาการบาดเจ็บสาหัสทำให้เขาสามารถยืดการต่อสู้ไปได้ยาวนาน มีฮอคจะได้เปรียบในด้าน การโจมตีที่สามารถสร้างบาดแผลให้ไคโดได้ ผู้ใช้ดาบที่แข็งแกร่งอย่างโคซึกิโอเดงและโซโล่สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับไคโดได้ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าความทนทานของไคโดไม่ได้ไร้เทียมทานต่อคมดาบระดับสูง ด้วยฝีมือดาบอันดับหนึ่งของโลก มีฮอคจึงมีความเป็นไปได้สูงที่จะฟันทะลุการป้องกันของไคโดได้ ความแม่นยำและทักษะเฉพาะตัว มีฮอคไม่ใช่แค่ฟันไปเรื่อยๆ แต่ทุกการโจมตีของเขาเต็มไปด้วยทักษะและความแม่นยำ เขาสามารถเล็งจุดอ่อนและสร้างความเสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป ใครคือผู้ชนะ การตัดสินผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก และขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ผลลัพธ์สามารถออกได้ทั้งสองทาง 1. ไคโดชนะ หากไคโดสามารถใช้พลังทำลายล้างมหาศาลของเขาบดขยี้มีฮอคได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว หรือหากความทนทานของเขาสามารถทนรับคมดาบของมีฮอคได้นานพอที่จะหาจังหวะสวนกลับอย่างรุนแรงได้ เขาก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะ 2. มีฮอคชนะ หากมีฮอคสามารถใช้ทักษะดาบที่เหนือกว่าและฮาคิที่แข็งแกร่งของเขา ฟันทะลุการป้องกันของไคโดและสร้างบาดแผลร้ายแรงได้อย่างต่อเนื่อง เขาก็มีโอกาสที่จะโค่นล้มสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดลงได้เช่นกัน เพราะถึงแม้ไคโดจะทนทาน แต่ก็ไม่ใช่อมตะ ท้ายที่สุดแล้ว การต่อสู้ในระดับสูงสุดของโลกวันพีซมักจะตัดสินกันด้วยฮาคิและความมุ่งมั่น ในเมื่อข้อมูลเกี่ยวกับระดับฮาคิที่แท้จริงของมีฮอคยังคงเป็นปริศนา การฟันธงผู้ชนะจึงเป็นไปได้ยากมาก อย่างไรก็ตาม การต่อสู้ระหว่างสุดยอดสิ่งมีชีวิต และสุดยอดนักดาบ จะต้องเป็นการต่อสู้ที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกอย่างไม่ต้องสงสัย จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ หากว่าชอบสำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ